ดูช่างทรมาน อาจจะเพียงครา เข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดตายเก็บไว้ ไม่เคยรักษา เมื่อเขาจากลา ฉันยังคอยคันไว้ทุกคืนวันคันเวลา แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อน พบกันบางตอน อยู่บางช่วงเวลา เธอเข้ามาทำให้จบคงจะพบฉันคันระวังนะ วันที่เขาอ่านเธอไม่ละสายตา วันนั้นคงต้องลาก่อน ขอเพลงลูกทุ่งหนึ่ง เพลงอะไรอ่ะ อืม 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 เออ สั่งได้สั่งแล้ว อะไรวะ ก็จัง ว่าเฮ็ดแนว โน ก็อายมาหลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี คือย้อนฮักอายแน่ติ อะไรวะ สั่งบ่ได้อะไรวะเออสักอย่างแง่ เฮ้อ กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพกลบเมื่อท่านบ่คุ้มครอง กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพัง บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ <laughs> จะเช็ดเสร็จปะวันเนี้ย <laughs> โต๊ะสี่ขอน้ำแข็งบอโอ้ยตาย See you in Vietnam. See you. อ่า วันที่เรารักใคร เห็นเลยว่าต้องพยายาม ไม่ท่านี้ไม่ได้ร้องเพลงพี่โบไม่ได้ <coughs> เอาใหม่ ขอโอกาสค่ะ อืม วันที่เรารักใคร เห็นเลยว่าต้องพยายามเท่าไร ทำอะไรด้วยกันมาตั้งมากมาย บางอย่างก็ยากที่จะปรับโอ๊ยเหนื่อยพี่โบโนโทษ พี่โบหนูขอโทษจริงๆค่ะ เออ เลยข้างหนึ่ง ข้างนี้เสร็จจะไปแล้ว หืม อืม อ๋อ ดูยายบ่ามายังดูแล้วค่ะ สองรอบ ฉันเมนอาคาสะด้วยซ้ำ ในบันในอสูรนะ อยากฟังคิดฮอดอีกครับ ได้ค่ะ อะไรนะ เออ เป็นจังใดละนอความหัก เป็นจังใดละนอความหัก ที่เคยหอม เคยกอด คิดฮอดแล้วหนาวหัวใจ สัญญาไว้สิมามันมาหมายและลืมปาขี้ฟ้าลืมฟ้าลอยลอย บอกให้คอยยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่นานเท่าใดบ่ท้อเก็บใจท่าบ่ถอย คิดฮอดเด้อความหักแท้ป่านนี้อยู่ไส และยังคิดถึงเธอ ให้ไม่อ่านจะออกกำลังกาย <laughs> ใกล้สิ้นปีแล้วมี plan อะไรที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำหรืออะไรที่ไม่เป็นไปตามที่หวังไหมครับ เอ่อ ยังเก็บเงินได้ไม่ถึงยอดที่ตั้งไว้ค่ะ กำลังพยายามอยู่ อือฮึ แล้วก็ ตอนแรกอยากออกกำลังกายให้มากขึ้น แต่ว่าก็ยังจัดการเวลาไม่ได้เท่าไหร่ นั่นแหละ เดี๋ยวจะพยายามสิ่งนั้นค่ะ วันนี้พี่มายกินชาไทยหวานลอยหรือยังกินแล้วจ้า น้องไมค์พูดอีสานให้ฟังหน่อยครับ เออ เอาจริงเราพูดได้นิดหน่อยค่ะ แบบนิดหน่อยมากๆ เพราะว่าปกติอยู่บ้านก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เว่าอีสานกับพ่อกับแม่ แต่ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนพอ เหมือนพอที่บ้านคุยกันอะไรเงี้ย ก็จะฟัง ก็เลยฟังออก บ้าง เออ ซึ่งอีสานแต่ละจังหวัดอ่ะ เขาก็จะพูดไม่เหมือนกัน หมายถึงว่ามันก็จะมีแบบ เนทีฟไปอีกในแต่ละพื้นที่ ซึ่งเหมือนพอที่บ้านเราเป็นคนอุบล ก็เลยมีความเป็นแบบ เออ อุบล เป็นคนอุบลจ้ะ ก็เลยบอกได้นิดหน่อย จี๊ดเดียว จำนั้น อืม ใช่ แล้วพอปกติไม่ได้พูดอ่ะ มันก็เลย ไม่ได้แบบไม่คล่องอ่ะ นึกออกปะ เหมือนเวลาถ้าเราฝึกภาษาอังกฤษแล้วเราไม่ได้พูด มันก็จะแบบคล่อง บอกคล่องว่ะ เออ งงไม่เป็นไร อยากเห็นพี่มายแสดงซีรีส์อีก อยากเล่นเหมือนกันค่ะ <laughs> ผู้ใหญ่จ๋าผู้จัดทุกท่าน หนูพร้อมรับงานแสดงนะคะ คิดถึงงานแสดงเหมือนกัน มันแบบมันจะคนละ feel อะ อืม กับการแบบกับการเป็นศิลปินอะไรเงี้ย ซึ่งเราว่ามันสนุกนะ มันมันทำให้ได้ทำอะไรแบบหลายๆแบบดี ได้เรียนรู้ประสบการณ์เยอะดี น้องอันอันมีโอกาสได้เกิดยังคะ ยังเลยค่ะ ไม่มีวี่แววด้วยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ด้วยเวลาด้วยหลายๆอย่างคือไม่อยากเลี้ยงเขาแบบ ไม่ดีอ่ะ อืม คนอุบลอยากเจอพี่ไมค์มาก <laughs> ถ้ามีโอกาสก็อยากไปนะคะ อือฮึ ลามปามร้องไง <laughs> ลามปามร้องไงนะ ลามปามร้องไงอ่ะ เออ เออ ลามปามร้องไงนะ ลามปามร้องไง อืม เออ ลามปามร้องไง ลามปามร้องไง ช่วยด้วย Oh my god Oh my god ร้องไง จะให้อยู่หากพี่รู้ว่าเธอ จะไม่ จะไม่ขอให้ อยู่ หากเพียงรู้ว่าเธอ จากไปเพื่อพบเจอ กับเขา จะไม่ขอให้ บอกว่ายังรักคนเก่า แค่ได้เห็นก็เข้าใจ ไม่อยากทับจะไม่ลืมบ้างกลับไปพย เขากาด อะไรนะ จะไม่ขอให้ อยู่ หากเพียงรู้ว่าเธอ จากไปเพื่อพบเจอกับเขา จะไม่ขอให้ บอกว่ายังรักคนเก่า แค่ได้เห็นก็เข้าใจ ไม่อยากทำจะไม่ลามปามกลับไปพยายามกับเขาก่อน หนูก็ต้องพยายามกับเพลงพี่โบกี้เหมือนกัน อืม <laughs> ไว้ร้องใหม่แล้วกันนะคะ วันหน้า วันวันหน้าวันสั้น เออ ค่อยแล้วกัน โอเค ทุกคนคะ เราคิดว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วที่จะไปอาบน้ำ โอเค เย่ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาจอยกันในนี้นะคะ อือฮึ เดี๋ยวจะไปจัดการตัวเองแล้วค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ